สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะนั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินนั่นเองค่ะซึ่งเราก็ห่างหายจากการทำ react ไปนานพอสมควรนะคะก็วันนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะเหมือนเดิมก็คือพี่วอนะคะกับพ่อหยิ่นนะคะก็เป็นคลิปสัมภาษณ์นะคะ ก็ยังไงก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า วันนี้เราลองอัด กล้องใหม่นะคะซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าเราชัดไหมหรือว่ามันเป็นยังไงเพราะว่า เออเราถ่ายผ่านผ่าน ผ่านกล้องหลังนะคะก็คือ รอลุ้นค่ะคือทำไปก็ลุ้นไปนะคะยังไงก็ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ สู้ๆ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ
ผมอะโชคดีที่เกิดมาแล้วก็ไม่ได้มีคนบังคับว่าจะต้องเป็นอะไรจะต้องทำอะไรครับเราก็เลยถูกเปิดกว้างว่าเราจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้ไม่เอาเปรียบคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่ดีแล้วก็เคารพกฎในสังคมก็พอครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าผมเกิดมากับสภาพครอบครัวที่อาล้มละลายแล้วกัน เพราะว่ามันด้วยความที่หลายๆครอบครัวก็ล้มละลายแหละยุคต้มยำกุ้งก็รู้ปัญหามาโดยตลอดก็ดีครับพอมาเป็นช่วงนี้เราได้ทำงานตรงนี้ก็เลยแบบส่วนหนึ่งก็ได้ช่วยครอบครัวให้แบบดีขึ้น
ก็ทำให้ผมแบบเป็นแบบปฏิปักษ์กับการเรียนตอนเด็กๆแต่ว่าพอโตขึ้นแล้วพอเรารู้ว่าเราชอบอะไรเราอยากเรียนอะไรในอนาคตนะครับมันก็ทำให้ผมแบบเริ่มวางอนาคตว่าเราต้องเรียนให้ได้ซึ่งมันเป็นม.ปลายพอดีก็แบบพันพอดีเลยครับ
ที่ตอนแรกอยากเป็นหมอแต่ด้วยความที่โอกาสต่างๆนะครับการเป็นหมอเนี่ยมันน้อยคนมากที่จะไม่เรียนพิเศษแล้วเข้าไปได้ซึ่งตัวผมไม่ได้เรียนพิเศษมากขนาดนั้นเรื่องปัญหาต่างๆเรียนด้วยตัวเองทำให้เราตั้งใจไม่พอก็เลยแบบมาติดวิศวะแทน
อืมเรียนวิศวะก็ก็สุดยอดแล้วนะพ่อ
ใครที่ถามอย่างเงี้ยผมผมตอบยากมากมันเป็นคำถามที่ตอบยากสำหรับผมมากบางคนจะบอกว่าเอ้ยเป็นคนเฮฮาเป็นคน ขี้เล่นอะไรเงี้ยผมมาตอบตัวเองไม่ได้ว่าผมเป็นคนยังไงเพราะว่าบางครั้งผมก็ไม่ได้ขี้เล่นบางครั้งก็เฮฮาบางครั้งก็จริงจังบางครั้งก็อยู่เงียบๆผมเป็นคนที่หลายบุคลิกมันแล้วแต่สถานการณ์ครับว่าผมจะเป็นคนยังไงผมก็เลยรู้สึกว่าผม
อืมจริงพี่วอ หนูชอบพี่เพราะแบบนี้แหละ
ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง
ผมเรียกว่าน่าจะเป็นคนชอบท่องเที่ยวดีกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบมองว่าหนึ่งชีวิตเราอ่ะมันสั้นแล้วสิ่งที่น่าสนใจในโลกเนี้ยมันมันมีค่อนข้างเยอะมากถ้าสมมติว่าผมมีโอกาสแบบมีเงินมากพอมีกำลังมากพอเนี่ยเพื่อไปดูจุดที่น่าสนใจบนโลกอะไรเงี้ยผมก็จะไป จนให้ได้มากที่สุดในหนึ่ง cycle life เราในหนึ่งชีวิต
ชีวิตหนึ่งชีวิตเกิดมาไม่รู้จะได้เกิดอีกหรือเปล่า
ผมว่าเขาก็ เป็นผมอีกเวอร์ชั่นหนึ่งอ่ะเหมือนกันอ่ะก็ก็นิสัยบางอย่างก็ก็เหมือนกันเลยทั้งทั้งนิสัยด้านดีและก็ด้านไม่ดีก็ก็คล้ายๆกัน
ถ้าถามว่าแบบสนิทถึงขั้นแบบผูกพันมากขึ้นแบบช่วยเหลือกันตลอดรู้สึกโอเคก็คือช่วงที่ซีรีส์เรา on ไปแล้วหลังจากนั้นเราทำงานด้วยกันแบบแทบทุกวันจนทำให้ทุกๆอย่างมันมันกลืนกันไปเลยมันสนิทไปโดยที่ผมไม่ได้โฟกัสว่า ตอนไหน
ดวงอะครับเอาจริงๆมีความเป็นไปได้เรื่องดวงที่เราจะมาเจอกันดวงมันคือความบังเอิญอะไรบางอย่างผมเชื่อว่า เราอะ เลือกเส้นทางชีวิตตัวเองได้ได้ในระดับหนึ่งแต่ในระยะกว้างๆอะสภาพแวดล้อมเราเป็นคนเลือกกำหนดมาให้เราเป็นอย่างเงี้ย
ก็ถ้าสมมติว่าบ้านผมไม่ล้มละลายผมก็คงไม่คิดที่จะมา พยายามต่างๆอะไรเงี้ยอ่ะก็อาจจะไม่มีผมในวันนี้
ใช่ก็
หรือหรือแม้ผมตัดสินใจอะไรบางอย่างในอดีตไปก็จะไม่มีผมในวันนี้
อ่า
ก็คงจะเชื่อก็คงต้องเชื่อโชคชะตา
เป็นทฤษฎีแบบ butterfly effect การกระทำเล็กๆมันส่งผลทวีคูณมากขึ้นไปอันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องโชคชะตาเรื่องดวงเรื่องอะไร
อืม หนูอยากเรียนรู้อะไรแบบนี้จากพี่มากอะพี่วอ
ก็ผมอยากได้พี่อ่ะ ผมไม่อยากให้ใครได้พี่ไม่ว่ามันจะดีจะหล่อขนาดไหนอ่ะ
คิดถึงคิดถึงพี่มาก คิดถึงอ่ะ
โอ้ผมไม่รู้เลยแล้วก็ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องคำว่าจิ้นนะครับไม่เราไม่ไม่มี ไม่มีความจิ้นไม่มีความอะไรเราก็เลยรู้สึกว่าที่คนเขาชอบเรามันน่าจะเป็นความที่
ธรรมชาติ
เออความแบบธรรมชาติที่สุดเราพูดกันเสมอว่า เราจะไม่มีจิ้น
เราจะไม่ทำอะไรก็ตามที่เป็นการหลอกเขา
เราจะไม่มีคำว่าจิ้น หน้าที่เราคือนักนักแสดงคือทำการแสดงให้มันดีที่สุดแล้วนอกเหนือจากนั้นความสัมพันธ์อื่นๆอ่ะมันก็ก็ต้องเป็นความจริงเท่านั้นอ่ะเขาเป็นคนที่มี
มันเรียวมันถึงได้เรียวไงคะ
สภาวะผู้นำสูงน่าจะเป็นด้วยประสบการณ์เรื่องราวที่ผ่านมาทำให้เขาต้องเป็นผู้นำมันเป็นข้อดีของเขาข้อหนึ่งที่เขาตัดสินใจได้เด็ดขาดกว่าผมเยอะเขาคิดและตัดสินใจไวอ่ะไม่ได้คิดมากแบบเรา
ก็น่าจะเป็นความรอบคอบเนี่ยแหละเขาเป็นคนรอบคอบนะอย่างที่พูดเมื่อกี้เป็นคนผมเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรยังไม่ค่อยได้แบบว่าคิดนู่นนี่ที่ต้องคิดมากๆมันเพราะก็คือความรอบคอบนั่นแหละในการแบบอยากได้คำตอบที่ดีที่สุดในการทำอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในด้านบันเทิงอะมีมีเยอะมาก
มีทั้งคู่แหละพ่อ
ก็ต้องบอกว่าเรายังใหม่ในเรื่องนี้เราอ่ะก็ก็เพิ่งมา
มาจากเล็กๆกันแหละเออค่ายก็มาจากเล็ก
ใช่ทุกคนมาจากทางค่ายมาจากเล็กๆทุกคนมาจากเล็กๆอันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่เราเราก็ต้องปรับตัวเข้าหากันแต่ว่าเราจะไปไปในที่ที่ดีกว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่มากๆเลยไม่ใช่ความคิดที่ที่ดีเลย
ๆที่ดี ผมว่ามามันมาด้วยกันไง
ใช่ผมจะไม่ทำอะไรอย่างนั้น
ชอบคำถามจัง
ผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้ว่า มันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปผมเลือกทางอื่น ผมผมจะคุ้มกว่านี้ไหม ก็ ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ เพราะว่ามันเลือกมาแล้ว เราไม่อยากคิดถึงเรื่องว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ไม่อยากคิดว่าเราเสียไปแล้ว เสียก็คือเสีย
ผมมองว่าคุ้ม คุ้มของผมคือผมได้ดูแลครอบครัวได้ในส่วนหนึ่งแล้วเรียกได้ว่าพอจะหายใจได้แล้วในส่วนหนึ่งถือว่าคุ้มแล้วถ้าเกิดผมไม่ได้ทำวันนี้ทุกอย่างในครอบครัวมันก็ยังคงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยยังคงเสียใจกับแค่เรื่องหนึ่งในอะไรก็ไม่รู้อะภาพที่เห็นแบบ ยายต้องร้องไห้แบบวนอะไรเงี้ยต้องตื่นมาทำงาน ตอนตีสองเพื่อที่จะไปขายของตีห้าแล้วก็กลับมาวนลูปนี้เป็นภาพที่แบบมันคืออะไรอะ เจ็ดสิบแล้วอะคนเราชีวิตหนึ่งมันควรทำแบบนั้นหรอแล้วผมมาทำตรงนี้ผมแก้ตรงนั้นได้แล้วมันเออมันโคตรมีความสุขเลยผมถือว่าผมคุ้ม
อืม พ่อหนูรักพ่อจัง
อีกสองปีก็น่าจะเป้านี้เลยครับทำอันนี้ไปก่อนให้มันถึงจุดที่เรียกว่าเราอยากเห็นตัวเองในแบบเป็นนักแสดงที่มันมันเก่งที่แบบมีเรื่องที่คุณภาพสำหรับเราในชีวิตเราอะไรเงี้ยครับ
เช่นกันครับก็ถ้าเป้าหมายในวงการบันเทิงก็ยังอยากแสดงในจุดจุดนี้อยู่ให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันเป็นงานที่ผมว่ามันมันมีความสุขหนึ่งงานสนุกแล้วก็สองคือมีคนรักเราแล้วก็แบบในในกลุ่มคนที่รักเราก็มีคนที่กำลังเผชิญปัญหาต่างๆนานาซึ่งเขามองเราเป็นที่พึ่งได้ข้อคิดจากเราในสิ่งที่เราพูดไปทำให้ทำให้ชีวิตเขาบวกอะดูแบบมีแสงนิดนึงอะไรเงี้ยเราสร้างคุณค่าให้เขาได้ถ้าเป้าหมายในชีวิตตอนนี้จริงๆคืออ่าอยากให้ทุกคนที่บ้านเลิกทำงานแล้วให้ผมทำเองแล้วตอนนี้คือผมอะสำเร็จอยู่แค่สองอย่างคือช่วยแม่กับยายผมได้แต่ผมยังช่วยพ่อผมไม่ได้ซึ่งเป็น เสาหลักอยู่ก็แค่ให้เขากลับมาจากต่างประเทศแล้วผมดูแลอันนั้นยังไม่สำเร็จแต่คาดว่าในสองปีน่าจะสำเร็จ ครับ
สู้ๆพ่อ อืมจบแล้วทุกคน ก็ อย่างที่บอกว่า คือ จะพูดกี่ครั้งก็คือ เราเป็นเมนพี่วอถูกไหมแต่ว่า เรามีความรู้สึกว่าคนที่สามารถแบบอยู่กับพี่วอได้ และจะดูแลพี่วอได้ดีก็คือหยิน หยินคือเป็นคนที่มีความอบอุ่นสูงความคิดดี คือมีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่อยู่กับพี่วอแล้วมันสมบูรณ์อะทุกคนคือมันสมบูรณ์มากมันแบบเกื้อกูลกันในทุกด้านอะ สังเกตอะไรที่เล็กน้อยๆ อะไรที่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆของกันและกันอะทุกคนเข้าใจปะคือชีวิตชีวิตหนึ่งอะเราไม่ต้องการคนมากมายเลยเว้ยที่เข้ามาในชีวิตเราเราแค่ต้องการใครสักคนที่แบบอยู่ด้วยและสบายใจดูแลเราได้ และเวลาที่เราอยู่ใกล้คือไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องพูดอะไรกันมากอะคือมันก็สามารถทำให้เราสบายใจได้ คือเราไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วอะเขาอะคิดกันแบบขนาดนั้นไหมแต่ในความรู้สึกของเราที่เราดูดูในทุกๆอย่างที่ผ่านมาคือมันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นอะ ขนาดเราไม่ใช่คนที่อยู่ข้างๆเขาเรายังรับรู้ได้เลยว่าเขาทั้งรักทั้งเป็นห่วงกันคือเป็นห่วงกันในรูปแบบที่ มันเป็นรูปแบบที่มันเลยคำว่าแฟนไปแล้วอะมันเป็นรูปแบบของมิตรภาพ มันเป็นรูปแบบของครอบครัว ซึ่งแบบ คนคนนี้คือคนที่เรารักอะเราไม่อยากให้ใครมาทำร้ายคนคนเนี้ย เข้าใจไหมทุกคน คือ จุดเริ่มต้นของเราอะคือเราเรารู้สึกว่า เออ ที่ที่พ่อเคยพูดว่าชอบที่ตัวเองเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่คนอื่นหลงรักในตอนแรกอะแต่พอเขาเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเวลาผ่านไปอะแล้วมันเห็นมันเห็นสิ่งสิ่งนั้นจากพ่ออะแล้วมันทำให้คนอื่นอะรักพ่อ จุดนั้นอะคือเป็นจุดที่มันตรงกับเรามาก คือตอนแรกอะเราอะเป็นเมนพี่วอเราก็จะคีปพี่วอคนเดียวถูกไหม แล้วเราอะก็รู้สึกว่า มาร์กอะควรคู่กับพี่เหนือ อ่ะอันนี้เป็นตอนที่เราดูซีรีส์นะทุกคน ขอย้ำว่าเป็นตอนที่เราดูซีรีส์ แล้วพอเราเราอ่านนิยายเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งจุดที่เรารู้สึกว่ามันคือชีวิตเขาจริงๆอะชีวิตที่ไม่ใช่วีมาร์กอะเรารู้สึกว่าหยินเป็นคนที่อบอุ่นมาก <coughs> เป็นผู้ชายที่ เฮ้ยถ้าใครได้อยู่ใกล้อะ คุณต้องตกหลุมรักอะ คือเขามีความนิ่งสุขุมอบอุ่นดูแลได้และรักครอบครัวเป็นที่สุด ชีวิตชีวิตหนึ่งคนคนหนึ่งที่สามารถแบบรักครอบครัว และดูแลคนที่รักและคิดถึงคนที่รักได้ขนาดเนี้ยคือคุณมั่นใจได้เลยว่าคนคนเนี้ยถ้าคุณ ถ้าคุณ ถ้าคุณได้เขาดูแล คุณจะแบบโคตร happy โคตรมีความสุขอะทุกคนเข้าใจปะ คือเราอะมีความรู้สึกว่าพี่วอเป็นคนที่ใจดีมาก และบางครั้งอะความใจดีของพี่วออาจจะแบบว่า ทำให้มันมีผลอะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งแบบ เราไม่รู้ว่า ใครจะแบบคือเราเป็นห่วงเขามากๆเข้าใจไหมทุกคนคือเราไม่ได้ไปเจอเขาบ่อยหรือเราไม่ได้แบบไปอยู่ใกล้เขาอะไรขนาดนั้นแต่เรามีความรู้สึกว่าเรารักเขามากและเราเป็นห่วงเขามากและคนที่เราไว้ใจให้ดูแลพี่วอที่สุดก็คือหยิน หยินคือคนคนนั้นอะพ่อคือคนคนนั้นจริงๆทุกคน และจากการตอบคำถามทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เราเคยดูหรือไม่เคยดูเรารู้สึกชอบในความคิดชอบในทัศนคติของเขาสองคนมาก คือเราอยากจะบอกว่าคนที่รักหยินวอ คือไม่ได้รักแค่การแสดงนะ แต่รักในชีวิตประจำวันรักในความคิดรักในทัศนคติของเขาทุกๆอย่าง คือเราสังเกตว่า ในทวิตอะไม่ว่าเขาอะจะไปทำงานกับใคร หรือแบบทำงานจบไปแล้วแล้วเวลามีคน มีคนคอมเมนต์มีคนถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดเสมอว่าหยินกับวอธรรมชาติมากน่ารักมากสู้งานมากไม่เหนื่อยไม่บ่นไม่อะไรเลยไม่เรื่องมากกินง่ายอยู่ง่ายอะไรเงี้ย มันเป็นพื้นฐานชีวิตที่เราแบบ เฮ้ย เขาคือคนธรรมดา เขาคือคนที่แบบธรรมชาติที่สุด สิ่งที่เขาแสดงออกมามันคือแบบ มันคือความจริงอะทุกคนเข้าใจปะชีวิตชีวิตหนึ่งเราเราสนับสนุนคนคนหนึ่งเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาหวัง การที่เขาทำในสิ่งที่เขาหวังได้ มันคือพื้นฐานที่เราส่งเขาไปถึงฝันแล้วอะคือมันอาจจะไม่ได้ด้วยตัวเงินหรือว่าแบบกำลังทรัพย์ที่เรามีอย่างเดียว แต่ว่ากำลังใจที่เรามอบให้เขา หรือว่าแบบข้อความเล็กๆน้อยๆที่ส่งให้เขาอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีค่าสำหรับเขามากแล้ว และ และเขาสองคนก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูเขา คือแบบ แค่เราดูเขาอะเราก็มีความสุขแล้วก็มีกำลังใจในการทำทุกอย่างเว้ย คือ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรอะถ้าเกิดว่าเรามีเรามีแรงที่แบบว่าเราดูแล้วเฮ้ยมันทำให้เราฮึดสู้ได้หรือแบบ เราดูแล้วเราเกิดเราเกิดความคิดใหม่ว่าเฮ้ยเราคิดแบบนี้ได้ไหมเรา เราลองคิดแบบนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดมาก เราอยากจะบอกว่าคนที่รักหยิ่นวอร์คือ คือคุณจะไม่ผิดหวังอะเรารู้สึกอย่างนั้นนะ คือเราไม่รู้ว่าเราอะหลงเขามากเกินไปหรือเปล่า แต่เราจะไม่ใช้คำว่าหลงนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาอะมานานมาก คืออาจจะไม่ได้อยู่ตั้งแต่ตอนเริ่มถ่ายซีรีส์ แต่ว่าเราอยู่ในตอนที่ซีรีส์เขา on แล้วแบบเราอยู่ก่อนหน้านั้นอีกอะเอ่อ ตั้งแต่เพลงเสร็จผมที่ยังไม่มี เอ็ม วี ออกอะคือเราเห็นแค่ข้างหลังของพี่วอร์เราก็ชอบเขาอะ แล้วเราก็ติดตามเขาตั้งแต่ตรงนั้น คือมันผ่านมาหลายเดือนแล้ว หกเจ็ด เดือนแล้วนะทุกคน คือเรารู้สึกว่ามันเลยคำว่ารัก มันเลยคำว่า มันเลยคำว่าหลงไปแล้ว เราไม่ได้หลงเขา แต่เขาคือความจริงที่เราแบบ เรารู้สึกว่าเราชื่นชม และเรารู้สึกว่าเราอยากให้เขาทำสิ่งที่เขาหวังให้สำเร็จไวๆ เรารู้สึกว่า เราควร support สองคนเนี้ย อืม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะพูดเยอะไปหน่อย แต่ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ อืม ลอง ลองเช็คความรู้สึกตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองอ่ะมีความรู้สึกยังไง แล้วก็ เรารู้สึกว่าเขาสองคนอ่ะเลยจุดของคำว่าแฟนไปแล้วอ่ะ เขาคือครอบครัว คือคนที่หวังดีต่อกันอ่ะ ชีวิตชีวิตหนึ่งเราแค่ต้องการใครสักคนที่ทำให้เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะ และปลอดภัยอ่ะ ความปลอดภัยอ่ะมันคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่แบบเราจะอยู่คนคนนั้นน่ะได้ตลอดเลยทุกคน ไม่มีวันเบื่อ ไม่ว่าจะกี่ปี กี่สิบปี เราก็จะไม่มีวันเบื่อ จริงๆ คือเขาสองคน เอ๊ะ ขอไปค่ะ เขาสองคนโชคดีมากที่มีกันและกัน ก็พวกเราหมูยอนะคะ ก็จะติดตามผลงานไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า support อะไรได้ก็จะ support แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้เสมอ รักนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเลยนะ แล้วก็เราติดตามคลิปต่อไปกันนะทุกคน บ๊ายบาย